ลงทุนเพียง 18,000 แล้วมีรายได้แบบนี้ สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นรายได้จากการที่ ได้ ทำกำไรกันนะครับของทั้งวันนะ ได้มากได้น้อยอยู่ที่ความขยันของแต่ละคนครับ อันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการทำกำไรจากการฝากเงิน 18,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ยอดนั้นเป็นยอดจริงไหม เข้าไปดูกันเลย แล้วก็การเดิมพันนะครับ ก็จะมีการนับถอยหลังทุก 10 นาที เราจะมีกูรูคอยให้คำแนะนำให้เล่นในแต่ละรอบนะครับของทุก 10 นาทีอาจจะไปดูการเดิมพันของวันนี้กันเลยครับ การเดิมพันของวันนี้นะครับปกติจะโชว์รายการให้เราเห็น 20 รายการเท่านั้นนะครับ อันนี้คือรายการทั้งหมดของวันนี้นะครับ ที่มีได้มีแพ้บ้างนะครับ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็จบลงด้วย ตามสูตรครับ ได้แบบนี้เลยครับ และแล้วยอดรวมทั้งหมดนะครับ ยอดนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนอยากได้รายได้แบบนี้นะครับ สามารถสมัครได้จากลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญ คนที่สมัครจากลิงก์ใต้คลิปนี้จะมีครูรูคอยประกบและคอยให้ความรู้ตลอดการทำงานนะครับ และทางทีมงานเราจะมีสูตรให้เพื่อนๆได้ไว้ใช้กันนะครับ เดินตามสูตรยังไงเพื่อนๆก็สำเร็จนะครับ ไปตามเป้าหมายที่เพื่อนๆต้องการนะครับ มีรายได้อย่างมั่นคง ต้อง ร่วมทีมกับเราครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ